หลังจากที่ทุกครั้งเสร็จสิ้นละหมาดฟัรดู5 เวลาเลย เนี่ย ทุกครั้งนะที่ละหมาดฟัรดู5 เวลาเสร็จพี่น้อง นะก็คือ หลังจากให้สลามไปแล้วนี้ นะมีการอ่านอายะห์กุรซีทุกครั้ง นะเนี่ย
สนับสนุนโดยผงชาลาซิส ใครชงก็อร่อย
รายงานจากฐานนะอบูอูมามะนะหรืออบีอูมามะพี่น้อง รอฎิยัลลอฮุอันฮุ เนี่ย ซึ่งท่านอบูอูมามะนี้ นะได้กล่าวว่า กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้บอกว่า artinya siapa-siapa yang membaca iyo siapa itu เนนบีว่าใครก็ตามที่เขาได้อ่านอากันอายาตกุรซี นะกับอายะกุรซี นะอัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกัยยูม ลาตากุซุฮุซินะตุวะลานาอุม เหมือนที่เรา จำกันนั่นแหละพี่น้องนะอายะกุรซีนั่นแหละ นะนี่นบีว่าใครก็ตามที่อ่านอายะกุรซีเนี่ย sesudah tiap-tiap sembahyang yang fardu หลังจากเททุกครั้งเสร็จสิ้นละหมาดฟัรดู5 เวลาเลย เนี่ย ทุกครั้งนะที่ละหมาดฟัรดู5 เวลาเสร็จพี่น้อง นะก็คือ หลังจากให้สลามไปแล้วนี้ นะมีการอ่านอายะกุรซีทุกครั้ง นะเนี่ย นะคนเทเรกที่คนลาวนั้นเป็นน้องโจรนี่นะกาไม่เป็นที่ว่านั่นเลย <laughs> โจรก็ต้องมายังเหมือนกันบางพอตัวครูสั่งมาว่าก็ไหวอ่านหลังมายังเสร็จว่า ก็เป็นเหมือนกันนะ เพราะอะไรเพราะอิสติกอมะนะทำเป็นประจำเนี่ย ไอ้นี่นบีว่าใครก็ตามที่อ่านอายะกุรซีทุกครั้งเลยนอหลังจากเสร็จสิ้นละหมาดฟัดดูนี้ นอยาวาบเสียปอ Dan saya tidak ada yang melarangkan dia kan siapa itu.
Daripada masuk syurga. เนี่ย แน่นอนไม่มาขัดขวางหักห้ามยับยั้ง นะ Itulah tidak ada yang melarang. จะไม่มาขัดขวางหักห้ามยับยั้ง akan dia kan siapa kunan masuk syurga yakni daripada masuk syurga จากการได้เข้าสวรรค์นั้น มาเล่งกันนบีว่ายกเว้นก็คือมาตีซาโย นะก็คือความตายเท่านั้น Dengan maknaว่า ไม่ตายเสียหรอกแหละ นะนั่นที่ว่ามาห้ามอยู่ ไม่ให้เข้าสวรรค์ แสดงว่าถ้าตายไปเร็วเมื่อใด คนนั้นได้เข้าสวรรค์อย่างแน่นอน นี่ เนี่ยอย่างน้อยสุดที่นบีประกันตรงนี้พี่น้องแสดงว่าคนคนนั้นนี่ตายในสภาพมุรตัด ตายในสภาพตกศาสนานี่คือไม่มีเลย เพราะคนที่เสียชีวิตตายในสภาพมุรตัดหรือสิ้นสภาพนาจากการเป็นมุสลิมนี้คนคนนั้นจะคอลีดีนาฟินนาร์คอลีดีนาฟีฮาอาบาดาที่ว่า และจากการพำนักอยู่ในนรกอาบาดันอาบาดาตลอดตลอดไป นะ แสดงว่าถ้าคนที่อามานอายะฮ์กุดซีเป็นประจำเนี่ย เมื่อนบีรับประกันว่าได้เข้าสวรรค์แน่นอนนี่พี่น้องแสดงว่าเราอยากกินมั่นใจเลยว่า ได้เข้าสวรรค์แน่นอน นะข้าวผมเคยข้าวโตใดข้าวเมื่อใดไอ้ไรพันผือนี่คือวัลลอฮุอาลัม แต่ที่เทไม่ให้ฟังว่าแน่นอนคนนี้ ได้เข้าสวรรค์แน่นอนแสดงว่าที่ชัดเจนมากที่สุดก็คือคำว่ากาการในนรกเนี่ยโยโย่ตลอดไม่มีวันได้เข้าสวรรค์นี้เป็นไปไม่ได้สำหรับคนคนนี้ นี่ ไม่ใช่ยากพี่น้องนะ เราก็ว่าอยู่แล้วของจำอยู่แล้วนี่เนาะนะ เพียงเรามาใช้ให้มันถูกกับ สถานที่มันเท่านั้นเองเนาะ นะบางที่นี้เหมือนเครื่องยาสมุนไพรเนี่ยแหละพี่น้องอ่ะมันมี อะไรล่ะนะคุณสมบัติในตัวมันอยู่แล้วผลประโยชน์มัน แต่ว่าวิธีการที่จะนำมาปรุงปะนั่นเลย นะจะต้องใส่อะไรมั่งนะผสมอะไรมั่งเนาะต้มปันพืออะไรแบบนี้เนาะ นะนี่ก็เหมือนกันถ้าเราต้องการที่จะเอาปฏิบัติตรงนี้ นะก็แสดงว่าเราต้องอาไม้ปนี นะแต่ถ้าเชตันมากิกเชตันนะพี่น้องหาตรงปาไม้ปันอื่นแล้ว <laughs> นะปาไม้ปันอื่นแล้ว เพราะนั้นไอ้ของดีชิ้นนี้อายะฮ์กุดซีนี้มันเป็น อายัดเทวามีคุณค่ามีปาดิลันมีผลประโยชน์อย่างมากมายพี่น้องนะมากมาย เหลียวเตะเลยนะไม่สามารถที่จะขนาดนับได้คือมากขนาดนั้นทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านในเรื่องปฏิบัติอายัดกุรซีนี่พี่น้องเราก็ฟังกันมามากเหลียวนั้นนอใช้ได้สารพัดสารพัน นอเหลียวเตะ เหมือนดังที่ถูกระบุใน กิตาฟัตุนบารี ชะรอหะดีษบุคอรีนั้นพี่น้องระบุว่า คนที่ถูกไสยศาสตร์นี่ถูกสาเหตุนี่ โดยในกรณีที่ว่า ไม่มีความรู้สึก ต่อการอยู่รวมกับภรรยาของเขามันเป็นสาเหตุไสยศาสตร์ชนิดหนึ่งที่มีตั้งแต่ยุคสมัย อดีตการที่ผ่านมาเรียกรุ่นสมัยซอบัตรุ่นสมัยโน้นแหละ เรียกยุคญาฮิลียะห์ดู เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ในฟัตุนบารีมันอธิบายว่า วิธีการส่วนหนึ่งที่อายัดกุรซีเป็นยานี่ก็คือเอา ดาฮุนบัดดารอใบพุทรา อัคดอรตีสีเขียวใบพุทราใบพุทราสด เนี่ย มาปั้นมาปั้นมาตีมมาทีมไม่ฟังมาให้ละเอียดนะเหมือนกับเราเจียมน้ำมายัดนั่นพี่น้อง <laughs> ทำกับปนันเลยเนาะ ที่ไม่ละเอียด เนี่ย แล้วก็ย้ำปันในเรียบร้อยนะเอาน้ำใบพุทราล้วนๆแล้วก็หลังจากนั้นก็คือ นะปัดเป่าด้วยอายะกุรซีดังกล่าวเนี่ยหลังจากนั้นมาอาบให้กับคนคนนั้นนะอินชาอัลลอฮ์สามารถที่จะปลดเปลื้อง นะ ไอ้ไสยศาสตร์ดังกล่าวได้สาเหตุดังกล่าวได้ นั่นก็คือเนื่องจากคุณค่าของ อายะกุรซี นะเนื่องจากคุณค่า เนาะก็มันมากพี่น้องนะมันมาก แต่ส่วนหนึ่งในหะดีษตรงนี้ที่ระบุนี่คือถ้าคนที่อามานปฏิบัติเป็นประจำเลยเนาะหลังจากที่ว่าเสร็จสิ้นมายังฟัรดูนะเน้นที่มายังฟัรดูฮาเวลา นะแล้วก็อ่านอายะกุรซีเป็นประจำเนี่ย แน่นอนคนคนนี้นบีบอกว่าได้เข้าสวรรค์แน่นอน นะ ตรงนั้นเลยนะที่เราหวังพี่น้องนะไม่ใช่หวังตรงไหนที่ ก็คือหวังที่จะได้เข้าสวรรค์เนาะจากความเมตตาของอัลลอฮ์เนี่ย กอลันมุซันนิฟูรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา Maksudnya bermula maksudnya maksud ini hadis itu mubtada. จุดประสงค์ของหะดีษนี้อันนี้มุสนิฟมาอธิบายความหมายของหะดีษที่ก็หลัง Siapa-siapa yang selalu membaca ayat kursi. มุสนิฟบอกว่าใครก็ตามที่เขาอ่านอายะกุรซีเนี่ย เนาะอ่านเมื่อใดละ tiap-tiap sudah sembahyang ดู ในทุกๆครั้งที่เสร็จสิ้นจากละหมาดฟัรดู5 เวลา นะมายังซุฮุรเสร็จโรกาอานมายังอาซาเสร็จโรกาอาน มักริบอีชาซุโบฮ์เป็นประจำ เนาะเป็นประจำ Jawab siapa maka tidak halangan baginya bagi siapa itu oleh masuk syurga เนี่ย การได้เข้าสวรรค์มาสู่syurga การได้เข้าสวรรค์นั่นพี่น้องไม่ได้เป็นอุปสรรคมาขวางกันสำหรับคนคนนั้นเลย Baginya bagi siapa itu Onyo keadaan tidak mati saya แท้ที่จริงเลยที่มาขวางไม่ให้คนนี้ได้เข้าสวรรค์นั้น ก็คือ keadaan tidak mati saya คือการไม่ตายนั่นแหละพี่น้อง ไม่ตายหรอกเลยนะที่ไม่ได้เข้าสวรรค์แต่ถ้าตายไปแล้วเมื่อไรไม่ความว่าชีวิตคนคนนั้นได้เข้าสวรรค์แน่นอน นี่นบีรับประกันเอาไว้เลยนะนบีรับประกันเอาไว้เลย นะเหมือนที่ว่าเลยพี่น้องช่องทางในการที่จะไปสู่ความเมตตาสวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่มีมากนะมีมากหลายๆช่องทาง เนาะแต่ว่าให้เรานี้พันพือล่ะพี่น้องให้ติดมังเลยนะ เกี่ยวไว้หลายๆช่องสักอีกเลย <laughs> สมกะเราเอาเฮกะเราผ้านะเบ็ดกะเราผ้า อุปกรณ์เครื่องมือนี่ไล่ตาพี่น้องผ้า ไม่ใช่ผ้าเบ็ดขั้นเดียวพี่น้องอกเล่นั่นได้เบ็ดไปขั้นนุ่งเพื่อนก็อ้วนมังกะเฮมังไม้ความว่าครบเครื่องมือ นะเราได้เบ็ดแล้วถ้าทำสักรอยขั้นพันขั้นอยู่นะพอคืนเนาะรอยตาพันตานี่ตาหนึ่งอันเลย <laughs> ที่เวียงเล่นอยู่ ถามว่าเหลียวอี้เหลียวมันไม่ได้มั้งตาหนึ่งอินชาอัลลอฮ์นะว่าได้มั้งเลยเนาะนะแต่ว่าตาไล่ตาไล่ชนิดไล่เครื่องมือนั้น น่าจะมีความหวังมากกว่าเนาะ แล้วก็เรา อ่านอย่างหน่อยสุดนะเหมือนที่ว่านั่นแหละนะสิ่งดังกล่าวนี้เราก็ปฏิบัติเนาะนะครั้งหนึ่งสองครั้งก็สุดแล้วแต่นะเพื่ออินมูจะไม่ได้เป็นฮุจญะห์ต่อเราในวันอาคิเราะห์ที่ว่าเนี่ย เราก็ไม่ได้อยากอะไรพี่น้องนะไม่ได้อยากอะไรนะให้ ยึดถือนะเป็นอิสติกอมะห์ตรงนั้นแหละที่อยากมัน
ผงชากาแฟผสมสำเร็จตราลาซิดใครชงก็อร่อย ได้รับมาตรฐานฮาลาลโดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 0852496760 ชาลาซิดชาดีสายใต้ก้าวไกลระดับอินเตอร์ โรงตีมีดบางแก้ว 81 รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 0862891906 บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตรา 81 เท่านั้น ร้านอาบังน้อยจำหน่ายเนื้อแปรรูปอินทผลัม ผลไม้แปรรูปนำเข้าจากต่างประเทศ สนใจติดต่อ 0928652520 คุณวาสนาบุรุษราช